สวัสดีครับ คลิปนี้ครับผมจะมาทำคะแนนด้วยเจ้าหนวดกับเทียนหอมนะครับ แล้วสมบัติเอ้ยไม่ใช่สมบัติครับผัด2นะจะเป็นโจรสลัดนะครับ สมบัติที่ผมจะใช้จะเน้นพลังแม่เหล็ก2ชิ้น เพราะว่าเราจะดูดเปลวเพลิงสีม่วงได้เยอะขึ้นนั่นเอง พร้อมทั้งไอ้พลุดาวเนี่ยถ้าเราเก็บมันจะแตกออกมาเป็นดาวหลากสีครับทำให้เราเก็บได้เยอะขึ้นกว่าปกติครับ ถ้าเราใส่ขนนกชิ้นเดียวจะเก็บได้น้อยครับ อันนี้ครับบิสกิตแช่แข็งจะทำให้เราไปได้ไกลมากขึ้นครับทั้ง2ผัดครับอันสมบัติที่คล้ายๆกันก็คือน้ำผักครับแต่ผมขอเลือกอันนี้นะในคลิปนี้ ก็ตอนกด Fast Start เนี่ยมันจะมีเทคนิคเล็กๆครับ เพราะว่าเวลาเทียนหอม บางตาเนี่ยเทียนหอมมันจะสุ่มไอ้พลุดาวมาข้างบนครับ ถ้าเราโดดเก็บไปโดนเนี่ยคะแนนเราจะพุ่งมากครับ เนื่องจากพลุดาวจะแตกออกมาเป็นดาวหลากสีนั่นเองแต่บอกไว้เลยครับ มันไม่ได้มีทุกตานะครับ ก็ขอให้ตานี้มีแล้วกันเพื่อนๆจะได้เห็นภาพได้ชัดเจนมากขึ้นครับ เนี่ยโดดไปเลยครับ โดดเลยครับ โอ้ยไม่มีครับ ไม่เป็นไรครับ ถ้ามีมันจะแตกออกมาเป็นรูปดาวเยอะๆครับ จะเห็นได้ชัดเจนครับ ก็ไม่เป็นไรบอกเผื่อคนที่ไม่รู้เพราะว่าส่วนมากกด Fast Start เสร็จจะปล่อยมือไปเลยครับ เนื่องจากมันอมตะแล้วก็ดูดทุกสิ่งทุกอย่างนั่นเอง แต่มันไม่ดูดพลุดาวนะครับ แน่ ผมมาเจอพลุดาว2ชิ้นครับ เมื่อกี้ถ้าใครขึ้นข้างบนก็อดไปตามระเบียบครับ โอ้ยพลุดาวโหเสียดายครับ เสียดายมากๆครับ ตั้ง2ชิ้นครับ เจอช้าไปครับ ถ้าเราเก็บได้เมื่อกี้คะแนนจะพุ่งกว่านี้อีกเยอะครับ โหเยี่ยมครับเนี่ยไอมิตินี้ผมว่าเยี่ยมที่สุดแล้วครับ ชอบมากครับ เวลาเจ้าหนวดเนี่ย ย้ายมิติมามิตินี้ครับ คะแนนจะสูงเนื่องจากมีเยลลี่หมีตัวโตแล้วก็ พลุดาวอีก2อันน่ะ ว่า ขอกองเยลลี่หมีอ๋ออย่างเงี้ยแหละครับกำลังจะพูดเลยว่าขอกองเยลลี่หมีที่มีลูกไฟครับ คะแนนจะพุ่งครับ ต่อเลยครับ น่า ชนไปเลยครับหมั่นไส้ครับ ตรงนี้อีกแล้วครับ ต้องกะจังหวะดีๆครับ ไม่งั้นจะหล่นเหวครับ อันนี้ก็ต้อง <laughs> ถ้าโดดขึ้นมาก็คืออยู่ข้างบนเลยครับ เราก็จะอดไปตามระเบียบครับสำหรับพลุดาว2ชิ้นเมื่อกี้ครับ ก็ถือว่าต้องใช้สมาธิในการโดดนิดนึงเมื่อกี้ เอ้าผู้ดาวครับ เยี่ยม เยี่ยมครับ อีกแล้ว โอ้3อันเลยครับ 4อันครับ อันนี้ในด่านมีอยู่แล้วครับ ถ้ามีมาเยอะๆแบบนี้คะแนนจะพุ่งครับ พุ่งชัดเจนมากครับ โห มากระโดดครับตานี้ เยี่ยมยอดเยี่ยมครับ เจออีกแล้วครับ เยลลี่หมี ตัวโตกับผู้ดาว2อัน อยู่ข้างล่างครับ ผู้ดาวอีกแล้ว โอ้ แหม สุ่มมาเยอะเลยครับ เทียนตานี้สุดยอดครับ โอ้ ลูกไฟครับ โอ้ เทียน ฝีมือเจ้าเทียนหอมนะครับ พวกผู้ดาวกับลูกไฟเนี่ย อันนี้เป็นฝีมือเจ้าหนวดครับ ผู้ดาว <laughs> ผู้ดาวแบบเสียวๆครับ มีลูกออสมากวนตอนแรกครับ ตอนนี้ผมชอบผู้ดาวมากกว่าลูกไฟครับ ตอนเก็บ โอ้ อีกแล้วครับผู้ดาว <laughs> โอ้ เยี่ยมครับ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม โอ้ สุ่มบ่อยครับ ตอนนี้หนวดกับเทียนเนี่ยสุดยอดครับ อันนี้มา3รอบแล้ว ปกติมันมาน้อยครับ ไอแบบเมื่อกี้ครับ อือหือ อือหือ น่าเสียดายครับ อืม อืม โอ้ย เก็บยากครับอันเมื่อกี้ โอ้ เหรียญทองไม่ดีครับ คะแนนน้อยครับ ผมไม่ต้องการเหรียญครับตอนนี้ ถึงแม้ตอนนี้จะจนก็เถอะ ผมอยากได้คลิปที่คะแนนเยอะๆครับ โอ้มาอีกแล้ว มาบ่อยมากครับตอนนี้ยอดเยี่ยมเยี่ยมจริงๆ10 ล้านแล้วเนี่ย ปกติตรงนี้จะ บางตายังไม่ถึง9 ล้านเลยครับ โอ้มาอีกแล้วครับโอ้โหสุดยอดครับ11 ล้านเลย โอ้โหตานี้มากระดวงครับ แบบนี้ลงเหวผมก็ยอมครับกด5 เม็ดเนี่ย ไม่เคยได้คะแนนสูงถึงขนาดนี้เลยครับตาเนี้ย เยอะที่สุดครับตั้งแต่เล่นมา อย่างมากตรงนี้ก็10 ล้าน นะครับ แต่ขวดเลือดไม่ค่อยออกเลยฮะ ขวดเลือดขวดเล็กนะครับ โอ้ลูกไฟครับยอดเยี่ยมยอดเยี่ยม โหลูกไฟอีกอันหนึ่ง แบบนี้ก็มีโอกาสไปถึงด่านสุดท้ายได้ครับสำหรับผลัดแรกครับ มาอย่างยากเลยครับ เกลียดมากครับ <laughs> เจ้าหนวดเกือบเล่นผมแล้วไง หวาดเสียวเลยครับเมื่อกี้ ลูกไฟลูกไฟโอ้ yes ลูกไฟแล้วโอ้โหเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมจริงๆครับ สุดยอดครับ โอ้ลูกไฟละอดครับเมื่อกี้ น่าเสียดายครับ ตัว S นะครับ เราต้องการตัว S ขึ้นเพื่อที่จะขึ้น bonus time ครับ เยี่ยมครับ โอ้โห ดังคำคอเลยครับ โอ้ย ได้อันนี้ก็ยังดีครับ ลูกไฟครับ โอ้โห ได้โบนัสตรงนี้อีกครับ น่าจะ20 ล้านขึ้นแล้วครับ ผลัดแรกครับ ถ้าไม่ชนนะครับ จะ19 ล้านเลยนะเนี่ย ระวังลูกออนนะครับ โห ลูกไฟอีก 20 ล้านไปที่เรียบร้อยครับ โอ้21 ล้านครับ อือหือ โอ้ยชนครับ น่าเสียดายครับ ชนตรงง่ายๆครับ ว้า มันเป็นจุดที่เหมือนด่านเก่าเลยครับ โบนัสไทม์ไหมครับ อดครับ ขาดตัวทีนะครับ อ้าว ชนกันได้ครับ ไม่เป็นไรครับ 26 ล้านครับ น่าจะเกิน 45 ล้านนะครับ ถ้าไม่ตายก่อนครับ ขอเก็บลูกไฟนะครับ คุ้มกว่าครับ โอเคครับ เสียดายจริงครับ ที่ชนไป โอ้ย อดครับ เหม่อไปนิด เรียบร้อยครับ 45 ล้านได้สักที โอ้ย กว่าจะได้ครับ อ้าว 46 เลยแฮะ ก็ ทำได้แล้วครับ เพราะว่ามีคนอยากดูคลิปผมแบบทำคะแนนนั่นเอง ถ้า ไม่ชนก็น่าจะเกิน 47 ล้านครับ ก็คือที่รีบถ่ายคลิปเพราะว่าพรุ่งนี้ กับสัก 2-3 วันครับผมจะไม่ว่างถ่ายคลิปนั่นเองครับ ก็ เท่านี้แล้วกันครับ ดูสิ ตังค์ผมเหลือแค่เนี้ย 10,000 <laughs> แต่กล่องไม่ได้เปิดเลยครับ ก็แค่นี้แล้วกันครับ สวัสดีครับ